สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Carat and Secret แคมเปญที่ 36 ค่ะ อยู่กับดิฉันบีสุภลักษณ์บุ้งดีค่ะ วันนี้เราก็มีแหวนที่มีขนาดพอเหมาะมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ กับแหวนพรีเมียมเซียมอนค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เม็ดยอดของเขานะคะ มีการเจียระไนแบบรูปทรง oval cut ค่ะ สี Canary Color นะคุณผู้ชม โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ ขนาดพอเหมาะนะคุณผู้ชมสามารถสวมใส่ติดนิ้วได้เลยค่ะ เม็ดยอดของเขานะคะอยู่ที่ 3 กะรัตค่ะจำนวน 1 เม็ดและมีการล้อมรอบด้วยพรีเมียมเซียมอนค่ะ ขนาด 0.5 สตางค์อีกถึง 26 เม็ดด้วยกันค่ะ ทั้งล้อมรอบเม็ดยอดและที่บ่าแหวนสองข้างนะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ รวมพรีเมียมเซียมอนทั้งหมดบนแหวนวงนี้อยู่ที่ 27 เม็ดค่ะคุณผู้ชม และน้ำหนักรวมของแหวนวงนี้นะคะ อยู่ที่ 3.13 กะรัตกันเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห ถือว่ามีขนาดที่พอเหมาะนะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถสวมใส่ได้ทุกสถานการณ์ สามารถใส่ติดนิ้วก็ได้ค่ะคุณผู้ชมกับแหวนรหัส 19117 ค่ะ ราคาปกติของเขานะคะอยู่ที่ 5,200 บาทค่ะ แต่แคมเปญนี้ค่ะ เราให้ราคาพิเศษคุณผู้ชมในราคาเพียง 3,200 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถโทรมาสั่งจองได้ที่เบอร์ 022047567 ค่ะ และยังไม่พอค่ะคุณผู้ชม เรายังมีความคุ้มค่ามาฝากคุณผู้ชมกันอีกค่ะ เป็นสิทธิ์แลกซื้อนะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะกับแหวนพลอยธรรมชาติ multicolor ค่ะ มากันถึง 5 สี 5 เม็ดกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห แต่ละเม็ดของเขานี่ก็เรียกว่าได้ว่าใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม กับเนี่ยค่ะเม็ดกลางนะคะ เป็น sky blue topaz ค่ะ สีฟ้าสดใสค่ะ และสีเขียวของ peridot ค่ะ สีเหลืองของซิทรินค่ะ และยังมีสีม่วงของ amethyst และก็สีแดงของโกเมนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม น้ำหนักรวมของแหวนพลอย multicolor วงนี้นะคะ อยู่ที่ 4,900 บาทค่ะ แต่เมื่อคุณผู้ชมซื้อแหวนหลักของเราค่ะ นี่ค่ะ ที่นิ้วนางของดิฉันเลยค่ะ นี่ เป็นแหวนพรีเมียมเซียมอนสี Canary Color นะคุณผู้ชมในราคา 3,200 บาทค่ะ คุณผู้ชมจะได้รับสิทธิ์แลกซื้อแหวนที่นิ้วกลางของฉันเป็นแหวนพลอยธรรมชาติ multicolor นะคะ ในราคาเพียง 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ จากราคาปกติ 4,900 บาทค่ะ โอ้โห ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคุณผู้ชม ถ้าพลาดความคุ้มค่านี้ไปนี่ถือว่าน่าเสียดายนะคะ กับแหวนที่สวยงามมากๆค่ะคุณผู้ชม ค่ะวันนี้ค่ะ รายการ Carat and Secret ของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ สามารถติดตามชมได้ในแคมเปญต่อไปนะคะคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ